สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะกับ ชาริสม่า456 Channel ค่ะ เป็นประจำกับการวิเคราะห์ดวงดาวประจำเดือนค่ะ และตอนนี้เราก็เข้าสู่ช่วงครึ่งปีหลังแล้วนะคะ ซึ่งปีนี้ตั้งแต่ต้นปีก็มีดาวดวงใหญ่หลักๆที่สำคัญเนี่ย ย้ายถึง3ดวงด้วยกันเลยนะคะ ทั้งดาวเสาร์ดาวมฤตยูแล้วก็ดาวพฤหัส นะคะ แล้วก็ครึ่งปีหลังเนี่ยจะมีดาวราหูเนี่ยย้ายอีกด้วย ซึ่งเดี๋ยวเอาไว้ชาจะมาทำคลิปแยกนะคะ เพื่อวิเคราะห์ดวงครึ่งปีหลังให้ทุกท่านละกัน แต่ว่าตอนนี้ค่ะเราไปฟังคำทำนายของเดือนนี้กันเลยดีกว่า ก่อนที่เราจะไปฟังคำทำนายนะคะ ชาอยากให้ทุกท่านเนี่ยทราบลัคนาที่แท้จริงของตนเองก่อนค่ะ ลัคนาคืออะไรนะคะสำหรับท่านที่ยังไม่ทราบ ลัคนาเนี่ยจะได้มาจากการคำนวณวันเดือนปีและเวลาเกิดของคุณค่ะ ต้องมีเวลาเกิดด้วยนะคะ ถึงจะได้ลัคนาที่แม่นยำแล้วก็แท้จริงค่ะ ตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าคุณเกิดวันที่ 20 มกราคม 2526 นะคะ คุณก็อาจจะอยู่ราศีมังกร แต่ถ้าเกิดว่าคุณเกิด ช่วงหลังจาก 6 โมงเช้าถึง 8 โมงเช้าอะนะคะ ก็คือถ้าไม่ใช่เวลาเกิด 6 โมงเช้าถึง 8 โมงเช้าเนี่ย ลัคนาของคุณก็จะเปลี่ยนค่ะ และนั่นก็คือลัคนาราศีที่แท้จริงของคุณ ชามีโปรแกรมให้คุณตรวจลัคนาแบบฟรีเลยนะคะ วิธีง่ายๆค่ะ ก็คือแอดไลน์เข้าไปที่ @ซินแสนะคะ @zinsae แล้วใส่วันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดที่ถูกต้องหรือว่าใกล้เคียงที่สุดลงไปค่ะ แล้วใส่โค้ดเชิญค่ะ นานาทีหรือว่า NANAT กดผูกดวงค่ะ คุณก็จะได้ทราบว่าตัวเองเนี่ยลัคนาอะไรนะคะ จริงๆแล้วค่ะ ถ้าทราบเวลาเกิดของตัวเองนะ คุณจะตรวจหาลัคนาที่ไหนก็ได้นะคะ เว็บไซต์ไหนก็มี แต่โปรแกรมที่ชาแนะนำเนี่ยนะคะ นอกจากคุณจะได้รู้ลัคนาตัวเองแล้วนะคะ คุณยังจะได้รับสิทธิ์ดูดวงฟรี หรือว่าใช้บริการฟรีเนี่ยจากโปรแกรมนี้นะคะ 30 วันเลยค่ะ ใน 30 วันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีการย้ายตำแหน่งของดาวค่ะ ก็จะมีคำทำนายแจ้งเตือนให้คุณได้ทราบ โดยที่คุณไม่ต้องไปคอยถามหมอดูเลยค่ะ เพราะว่าบางทีเนี่ย เวลาเราดูดวงใช่ไหมคะ ดูดวงครั้งเดียวเสียเงินให้หมอดูนะคะ ก็จบแล้วจบเลยนะคะ เวลาดาวย้ายนะคะ หมอดูเขาก็ไม่ได้มานั่งบอกคุณใช่ไหมคะ เพราะไม่งั้นเขาก็ต้องแบบว่าบอกลูกดวงทุกคนเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยโปรแกรมนี้มีประโยชน์ตรงที่พอดาวย้ายอะค่ะ คุณก็จะได้รู้เลย เพราะว่าดวงดาวบนท้องฟ้าเนี่ยนะคะ ที่เราใช้วิเคราะห์ดวงของคุณเนี่ย เขาโคจรอยู่ตลอดเวลา เปลี่ยนตำแหน่งอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเวลาดาวย้ายค่ะ ดวงเราก็เปลี่ยนด้วยพลังงานก็เปลี่ยนนะคะ แอปเนี้ยก็เลยจะมีประโยชน์ตรงที่เวลาดาวย้ายนะคะ คุณก็จะรู้เลยว่าพลังงานของคุณเนี่ยจะเปลี่ยนไปทางทิศทางไหน มีอะไร ต้อง ระวังไหมแบบนี้นะคะ ก็เป็นแอปที่มีประโยชน์มากๆนะคะ ลองดูค่ะ ลอง ไปใช้กันดูนะคะ แล้วก็ ถ้ามี feedback ยังไงนะคะ ก็คอมเมนต์บอกกันได้ค่ะ ลัคนาตุลค่ะ ตั้งแต่วันที่ 4 กรกฎาคม ไปจนถึงวันที่ 23 กรกฎาคมนะคะ ดาวพุธค่ะจะย้ายเข้าสู่ตำแหน่งการงานนะคะ ดาวพุธเนี่ยนะคะเป็นเจ้าบ้านความเจริญแล้วก็ความเสียหายของลัคนาตุลค่ะ เมื่อดาวพุธนะคะ โคจรเข้าสู่ตำแหน่งการงานค่ะ ช่วงนี้คุณก็จะงานค่อนข้างยุ่งนะคะ มีการติดต่อสื่อสารมากมาย เกิดขึ้นเลยค่ะ ทั้งพูดคุยเจรจาต่อรองนะคะ ทั้งออฟไลน์นะคะ หรือว่าออนไลน์นะคะ ได้หมดเลยนะคะ ใครที่ทำงานเป็นเซลล์เนี่ยค่ะ ต้องไปเจอลูกค้าเยอะหน่อยนะคะ หรือว่าถ้าใครที่ทำงานออนไลน์ อาจจะต้องออกมาทำคลิปนะคะ แล้วก็โพสต์เยอะ แล้วก็ออกมาไลฟ์เยอะมากขึ้นนะคะ มีทั้งเรื่องเอกสารสัญญาข้อตกลงต่างๆด้วยนะคะ ที่คุณจะต้องจัดการเนี่ยเยอะเลยนะคะ แล้วก็ช่วงนี้คุณจะมีคารมดีฉลาดพูด มีไหวพริบในการใช้คำพูดนะคะ อาจได้เดินทางไปต่างประเทศด้วยนะคะ ได้มีโอกาสใช้ภาษามากขึ้น ทำให้คุณเนี่ยได้ฝึก skill การใช้ภาษาเก่งภาษามากขึ้นนะคะ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ อาจจะยุ่งหน่อยเหนื่อยหน่อยนะคะ แต่ว่าก็ เป็นเรื่องที่ดี ต่อมาค่ะ ดาวพุธเป็นเจ้าบ้านความเจริญของลัคนาตุลนะคะ โคจรเข้าสู่ตำแหน่งการงานนะคะ ก็บางคนเนี่ยความเจริญก้าวหน้าทางด้านการงานเนี่ยมาเยือนแล้วนะคะ คุณอาจได้มีโอกาสเลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่งหรือว่าได้รับชื่อเสียงจากผลงานของคุณ ใครที่คิดอยากเป็นเจ้าของกิจการช่วงนี้พลังงานดาวส่งผลดีนะคะ แต่ว่า อยากให้ดูดาวอื่นในพื้นดวงประกอบไปด้วยนะคะ งานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศเนี่ยนะคะ บอกได้คำเดียวเลยค่ะว่าปังนะคะ เพราะว่าคำว่าความเจริญเนี่ยนะคะ แปลว่าต่างประเทศได้ด้วยนะคะ ต่างประเทศต่างแดนต่างชาติ แล้วก็ ภาษานะคะ ทีนี้ค่ะ ดาวพุธก็ยังเป็นเจ้าบ้านความเสียหายด้วยนะคะ เมื่อความเสียหายโคจรเข้าสู่ตำแหน่งการงานค่ะ ถึงจะเป็นช่วงขาขึ้นของคุณนะคะ คุณก็ต้องระมัดระวังรอบคอบ เพราะมีคนที่คิดจะแย่งผลงาน แล้วก็เทคเครดิตจากคุณค่ะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่า มันเป็นเรื่องปกติมนุษย์เลยนะคะ คือบางคนเนี่ยนะคะ เห็นเราได้ดี เห็นเราเก่งเนี่ยนะคะ คนรอบตัวบางทีเขาอาจจะอิจฉาหรือว่าเอาง่ายนะคะ เอาคิดเอาง่ายๆมักง่ายว่างั้นเหอะนะคะ ก็พยายามที่จะตักตวงผลประโยชน์จากคุณตรงนี้ง่ายๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องระมัดระวังเป็นอย่างดีนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดขึ้นจริงแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่ามีใครเนี่ยนะคะ take credit ของคุณนะคะ หรือแย่งผลงานคุณไปนะคะ เมื่อสิ่งนี้เกิดนะคะ ให้มองว่าเนี่ยแหละนะคะ เป็นเวลาที่คุณจะต้องยืนหยัดเพื่อตัวเองนะคะ สู้เพื่อตัวเองนะคะ อย่ายอมให้ใครมาเอาเปรียบง่ายๆค่ะ นะคะสำหรับงานที่เกี่ยวกับต่างประเทศนะคะ เช่นดูดวงนะคะ สุขภาพหรือว่าเป็นที่ปรึกษาแก้ปัญหาให้คนอื่นนะคะ ช่วงนี้ราบรื่นดีมากเลยนะคะ งานที่แก้ปัญหาให้ผู้อื่นคืออะไรนะคะ เช่น คุณอาจจะเปิดร้านซ่อมพัดลม ซ่อมคอมพิวเตอร์อะไรก็แล้วแต่ซ่อมแอร์นี่นะคะ นี่ก็คือการแก้ปัญหาให้เขาเหมือนกันนะคะ หรือเป็นที่ปรึกษานะคะ ทางด้านสุขภาพจิต หรือว่าทางด้านปัญหาการเงินหรืออะไรก็แล้วแต่พวกนี้นะคะ ก็คือการงานราบรื่นดีค่ะ ต่อไปค่ะดาวเนปจูนหรือว่าดาวเกตนะคะ หมายเลข9ของเราค่ะ โคจรเข้าสู่ตำแหน่งการงานเช่นกันค่ะ ตั้งแต่วันที่ 14 กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ 9 กันยายนเลยนะคะ ประมาณเกือบๆ2เดือน ดาวเนปจูนเนี่ยนะคะ หรือว่าดาวเกตเข้าตำแหน่งการงานแบบนี้มีเกณฑ์สูงมากๆเลยค่ะ ที่คุณเนี่ยจะได้เดินทางไกลเพราะเรื่องงานนะคะอาจจะได้ ไปทำงานที่ต่างประเทศ หรือว่าดูงานที่ต่างประเทศอะไรเงี้ยนะคะ หรือว่าไปสัมมนาต่างประเทศนะคะ บางคนเนี่ยย้ายไปอยู่ต่างประเทศเลยก็เป็นไปได้นะคะ ย้ายไปทำงานสาขาต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ยังไงก็ต้องได้เดินทางเรื่องงานแน่นอนนะคะ บางคนที่ทำงานเนี่ยนะคะ เกี่ยวกับเทคโนโลยีออนไลน์ต่างๆนะคะ ช่วงนี้ราบรื่นดีค่ะ รวมไปถึงการขายของเก่า เช่นพระเครื่อง ช่วงนี้ก็บอกได้เลยนะคะว่ากิจการไปได้ดีค่ะ แล้วก็ นั่นแหละค่ะ อย่างที่บอกไปออนไลน์ก็กิจการไปได้ดีเช่นกันนะคะ ต่อมาค่ะ วันที่ 17 กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ 18 สิงหาคมนะคะ ดาวอาทิตย์จะย้ายค่ะ ดาวอาทิตย์จะย้ายเข้าสู่ตำแหน่งการงานนะคะ ดาวอาทิตย์เป็นเจ้าบ้านโชคลาภค่ะ ทีนี้ค่ะเรามาพูดถึงดาวอาทิตย์กันก่อนนะคะ เมื่อย้ายเข้าสู่ตำแหน่งการงานแล้วเนี่ยบอกเลยว่าช่วงนี้ ก็คือพลังงานของดวงอาทิตย์มาเต็มๆค่ะ โดดเด่นในเรื่องการงานนะคะ เก่งมีความสามารถมีความมั่นใจนะคะ ทำอะไรก็ดีไปหมดเลยค่ะ แล้วก็มีโอกาสสูงมากๆที่ตัวคุณเนี่ยนะคะ จะได้เลื่อนขั้นนะคะ เพราะว่า พลังงานดาวเนี่ยนะคะ ส่งเสริม ไปในทางบวกมากๆเลยนะคะ ในเรื่องงานนะคะ ในเดือนนี้ในช่วงนี้นะ ถ้าไม่ได้เลื่อนขั้นก็อาจจะได้เป็นหัวหน้าโปรเจกต์อะไรสักอย่างนึงนะคะ ได้เป็นอาจจะมีลูกทีมมาเพิ่ม มีผู้ช่วยมาเพิ่มเงี้ยนะคะ ก็เป็นไปได้เช่นกัน ก็ผลงานที่คุณเนี่ยนะคะ มุมานะทำมาตั้งแต่ต้นเนี่ยนะคะ ส่งผลนะคะ ทำให้คุณเนี่ยได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่าได้แบบว่า รับความชื่นชมเนี่ยก็ตอนนี้แหละค่ะ ก็ยินดีด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ ดาวอาทิตย์ยังเป็นเจ้าบ้านโชคลาภนะคะ ของ ลัคนาตุลด้วยนะคะ เมื่อโคจรเข้าสู่ตำแหน่งการงานค่ะ ช่วงนี้ก็จะมีโชคลาภนะคะ ผลประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องงานแบบฟลุกๆนะคะ อาจได้ร่วมงานกับคนดัง คนเก่ง คนมีฝีมือ ก็ขอให้คุณทำให้เต็มที่นะคะ โดยไม่ต้องกังวลถึงผลลัพธ์ แสดงศักยภาพของตัวเองออกมานะคะ แล้วก็จะดีเองค่ะ คำว่าโชคลาภนะคะ หมายถึง นอกจากคำว่าโชคลาภหมายถึง โดยตัวตรงๆของเขาแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะหมายถึงอะไรที่มันไม่คาดฝันไม่คาดหวังนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้คุณทำเต็มที่โดยที่ไม่ได้คาดหวังผลลัพธ์อะไรเลยนะคะ แล้วผลลัพธ์จะออกมาดีค่ะ นี่คือเคล็ดนะ ต่อมาค่ะ ตั้งแต่วันที่ 23 กรกฎาคมนะคะ ไปจนถึงวันที่ 28 กันยายนนะคะ กินเวลาประมาณ 2 เดือนนิดๆเลยนะคะ ดาวพุธจะย้ายอีกครั้งค่ะ อย่างที่ทราบกันแล้วนะคะ ว่าดาวพุธเป็นเจ้าบ้านความเจริญ แล้วก็เจ้าบ้านความเสียหายค่ะ โคจรเข้าสู่ตำแหน่งโชคลาภค่ะ ทีนี้ค่ะ ดาวพุธเมื่อโคจรเข้าสู่ตำแหน่งโชคลาภแล้วนะคะ พลังงานของดาวพุธจะส่งผลทำให้คุณมีไหวพริบในการใช้คำพูดค่ะ ทำให้เกิดโชคลาภได้ผลประโยชน์บางอย่างจากคำพูดของคุณโดยไม่คาดคิด เห็นไหมคะ บอกแล้วว่าคำว่าโชคลาภนะคะ จะมาพร้อมกับคำว่าไม่คาดคิด ไม่ได้คาดหวังมาก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ย เคล็ดคือทำอะไรอย่าหวังผล แค่ทำให้ดีที่สุดแล้วก็เต็มที่ที่สุดนะคะ ต่อมาค่ะ ดาวพุธเป็นเจ้าบ้านความเจริญนะคะ อยู่ในตำแหน่งโชคลาภแล้วล่ะค่ะ ช่วงนี้ใครที่ชอบเสี่ยงโชคก็ลองเสี่ยงดูนะคะ แต่ว่าชาไม่รับประกันนะคะ ว่าจะถูกไหม เพราะว่าเราต้องดูดาวอื่นๆนะคะ ในพื้นดวงของคุณด้วยนะคะ ว่าตำแหน่งดาวช่วงนี้นะคะ พลังงานดาวเนี่ยส่งผลดีมากน้อยแค่ไหนนะคะ แต่ว่าถ้าเล่นแบบไม่หวังผลเล่นนิดๆหน่อยๆแบบไม่เบียดเบียนตัวเองนะคะ ก็ถ้าใครชอบนะคะ แนวนี้ก็ลองดูค่ะ อาจจะได้ค่าขนมนะคะ แล้วก็คุณจะได้เรื่องจะมีโชคนะคะ หรือว่าความเจริญก้าวหน้าแบบฟลุกๆค่ะ นะคะ อย่างที่บอกค่ะว่าคุณทำงานไปเถอะนะคะ ทำอะไรก็ทำให้ดีที่สุดนะคะ ไม่ต้องคาดหวังค่ะ เดี๋ยวสิ่งดีๆ มันจะตามมาเองนะคะ ช่วงนี้นะคะ ต่อมาค่ะ ดาวพุธก็เป็นเจ้าบ้านความเสียหายนะคะ ของลัคนาตุลเช่นกันนะคะ เมื่ออยู่ในตำแหน่งโชคลาภแล้ว บอกเลยว่าช่วงนี้คุณอาจจะหาเงินได้เยอะนะคะ เป็นช่วงขาขึ้น ทำอะไรก็เฮงไปหมดเลยนะคะ แต่ไม่ใช่ช่วงที่ดีที่สุดในการลงทุนนะคะ คำว่าโชคลาภนี่นะคะ หมายถึงการลงทุนได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ให้เลี่ยงไปก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่ามีใครชวนมาลงทุนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะคะ เลี่ยงไปก่อนเพราะว่าช่วงนี้ดาวไม่ได้ให้พลังงานดีเลยนะคะ ในด้านลงทุน แล้วก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าช่วงนี้ทำอะไรให้ทำเต็มที่เรื่องงานไม่ต้องคิดถึงผลลัพธ์เพราะถ้าหวังผลมากไปเนี่ยก็อาจจะผิดหวังได้นะคะเช่นถ้าเกิดว่าคุณหวังผลเช่นอุ๊ยฉันจะทำงานเพื่อที่เดือนนี้ฉันจะได้เลื่อนขั้นฉันจะต้องได้ตำแหน่งนี้แล้วคุณก็โฟกัสว่ายังไงฉันก็ต้องได้อาจจะผิดหวังนะคะอย่างที่นานาย้ำไปหลายรอบๆมากเลยนะคะอย่างที่ชาย้ำไปหลายรอบมากเลยนะคะว่าทำอะไรเนี่ยช่วงนี้อย่าหวังผลนะคะทำให้เต็มที่ก็พอค่ะแล้วมันจะดีเองนะคะก็เดือนนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ให้โฟกัสเรื่องงานนะคะมากๆเลยนะคะทำอะไรก็ทำเต็มที่พัฒนาตัวเองนะคะให้เก่งขึ้นดีขึ้นในทุกๆวันนะคะแล้วก็สิ่งที่ดีนะคะสิ่งความเจริญก้าวหน้าจะตามมาเองค่ะ
และนี่ก็เป็นพลังงานดาวโดยรวมคร่าวๆนะคะ ประจำเดือนนี้ค่ะที่ย้ายตำแหน่งนะคะ ต้องอย่าลืมนะคะว่าในพื้นดวงของเราเนี่ยนะคะ มีดาวดวงอื่นๆเนี่ยประกอบไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องที่ชาทำนายไปนะคะ ก็จะเป็นแค่พลังงานของบางเรื่องนะคะ ถ้าจะอยากรู้ทั้งหมดนะคะ จะต้องเป็นการปรึกษาส่วนตัวหรือไม่ก็ต้อง ลองเข้าไปในแอปพลิเคชันนะคะ แล้วก็ทำตามที่ชาบอกดูค่ะ คุณจะได้ทราบรายละเอียดที่เป็นเฉพาะเจาะจงสำหรับตัวคุณเองนะคะ สำหรับเดือนนี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่รับฟังกันมาจนถึงท้ายคลิปนะคะ อยากให้ทุกท่านรักษาสุขภาพนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ